เอาละครับทุกคนเกมนี้ครับผม เหมือนห้องมันเปิดแล้วว่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยสร้อย ทุกคน เขาลืมเขาไม่เห็นหรือเปล่าอ่ะเขาน่าจะไม่เห็นนะเหี้ยเสร็จผม เรียบร้อย
Oh my God!
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเพื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Choice ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต ที่สามารถผ่อนสูงสุดได้นานถึง10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE เติมถูกเติมคุ้มเติมไวพร้อมบริการเติมเกม 24 ชั่วโมงต้อง richman shop ที่เดียวเท่านั้นอย่าลืมเข้ามาเติมกันเยอะๆนะครับ ครับทุกคนก็สวัสดีทุกคน
เหี้ยเน็ตกูเล่นไม่ได้เน็ตกูหลุด
ชาว Arena Breakout ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง
โทรศัพท์กูหลุด
THE R เช่นเคย
อันนี้ใช้ไวไฟของ
พี่มีคนมามีคนมามีคนมา
มาผมเกมแรกครับผมโอ้โหเกิดมาที่เรดาร์
ถอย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 สองคน ถอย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 
น้องผมบอกว่ามีคนนะครับผม
มาแน่มาแน่ของจริง
เขาน่าจะวิ่งมาตี
รออยู่
ไปตั้งรับเขาเลยพี่ไปตั้งรับเขาเลย
ผมแหละ ดู
คนแน่ คนแน่นอน คน
คนมา
โอเคโอเค
แน่นอน
คนมาแล้วมึงจะถอยทำไมล่ะหมี
โอ้นี่ไงรอยเท้าขึ้นแล้ว
ไปตั้งรับเขาพี่ไง
ถอยทำไม
เจอแล้วนี่ไง
ถอย
โอ้โห
เขาเล่น
แล้ว
ไม่โดน
ง่ายกว่า
ยิงอะไรของกูเนี่ย
ถอยทำเพี้ยอะไรล่ะหมี
โดน นิดเดียวโอ้โหโดนระเบิด
กำลังไปกำลังไปกำลังไป บนอยู่บน
ตายหนึ่ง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  น็อกจั่ว
พี่สวย
โอ้แต่ว่าผมเจ็บ
ไอ้
โอ้โหเพื่อนผมโดน
ถอย
โดน
นั่นแหละ
ทาง
ใจเย็นนะเพื่อน
ขวามาขวามา
ขวาทาง
ไอหมีบนหัว
เล่นนะปั๊มยาก่อน
ขวา ขวาถนนก็มีนะอากูโดนไปแล้ว
เดี๋ยวขอวิ่งมาหลังไอ้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
บนหัวตายใช่ไหม
ถนนอ้อม
หมีขึ้นไปเล่นข้างบน
แล้วขอปั๊มยาก่อนเดี๋ยวระเบิดไปก่อนแล้วกัน
ระวังขวาถนนอ้อมมา
โอเคเพื่อน
ไอหมีเล่นอยู่ไหมเหรอ
กูดูอยู่กูดูอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ขวายังไม่เห็นนะ
เออทางข้างหน้าตามเฟนอะ
เออโอเค แต่บนหัวมีตัวหนึ่ง สองสอง
อ้อมมา
ขอปั๊มยาก่อนดิเฮียยังไม่ได้ปั๊มยาเลย
พี่ผมถอยนะผมถอยนะ
โอเคโอเค
อุ้ม
ระเบิด
ไม่เหี้ยผมโดนระเบิดว่ะเออ
นี่เหลือกี่ตัวเหลือ 3ป่ะเนี่ย
พี่มีตัว อ้อมมาพี่เฟนมีตัวอ้อมมาพี่เฟนถอยนะ
มีตัวอ้อมขวามานะ
กูล็อกอยู่
ระวัง
เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหไม่ตาย
พี่อาร์ตถอยพี่
ไม่โดนอีกเอ้ยวิ่งโดดมาอีกแล้ว
ตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตาย
โอ้โหเย้ยนิดเดียว
ตายตาย
สวยสวยสวย
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหมี
อา อาตรงตะเฟน
ตรงพี่ตรงพี่
ตรงตะเฟนอะ
มีตรงตะเฟน
ตัว
โอ้โหสามกูอีก
โอ้กูช่วยใครได้เนี่ย
โอ้โหเกมแรกไม่เป็นไรครับมาดูเกม2ทุกคน
ช่วยหมีหน่อยช่วยหมีหน่อย
โอ้โหมาถึงเกม2โอ้โหเจอคนเลยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่โดน
ตัว
อืม
เหลือสองตัว
โอ้โหกูยิงไม่โดนเลย
ระเบิดไม่มีอ่ะหมี ระเบิดไม่มี หมี เปิดดิ
เดี๋ยวระเบิดไปก่อน หมีใจเย็นนะ เดี๋ยวอ้อมให้เดี๋ยวอ้อมซ้ายให้ มันวิ่งเข้าลงรถตัวหนึ่งนะ
ซ้าย
เซตใหญ่เซตใหญ่
เออน่าจะเซ็ตใหญ่แหละ
มันตายเกือบหมดแล้ว
ระเบิดไปก่อนระเบิดไปกิน โอ้โหระเบิด บาร์เดฟักเกอร์โอ้โหเหี้ย แดงทั้งตัวเลยกู
ข้างนอก
เฮ้ย โอ้โหมาไงวะเนี่ย โอ้ดีนะผมไว
เปิดพี่นะ
นะครับน้องๆเดี๋ยวกูปั๊มยาก่อนเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อนแป๊บนึง โอ้โหตี้ผมตายหมดเลย โอ้โหกูจะรอดไหมเนี่ยนิดเดียวใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อยู่ข้างบนอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งมา โอ้โหกูปั๊มยาจะเสร็จอยู่แล้ว มาครับทุกคนเกมที่3ครับเราเข้ามาในไฮแบบห้องเซฟยังเปิดอยู่เลย เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยสร้อย เขาไม่เห็นหรือไงวะ เอาละหวานเจี๊ยบแล้วครับเกมนี้
Oh my God!
โอเคครับทุกคน ถือว่าวิ่งไม่เจอคนแต่เขาฟาร์มเสร็จแล้วเขาน่าจะออกนะแล้วเขาน่าจะลืมดูแหละผมก็ออกเลยตานี้ โอ้โหดวงไปเลยตานี้ โคตรโชคดีเลยเกมนี้โอเคออกไป540,000นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเกมที่4นะครับผม เกมนี้นี่เป็นไฮไลท์ทุกคน โอ้ผมวิ่งมาถึงไฮนะเพื่อนบอกมีคนในโรงรถนะ พวกผมก็ได้หยุดดูนะ เขาน่าจะกำลังเคลียร์บอสอยู่แหละ เออน่าจะเคลียร์บอสเพิ่งเสร็จเด้อ
เหมือนจะ MP5
เออมันจะ MP5 แหละกูว่ามันเคลียร์บอสอยู่เนี่ยเลยวะ แต่ได้ยินเสียงยิงอยู่ตัวเดียวนะเออ
ไม่แน่ใจเลยวะ อยู่ไหนอะ เอาไง
เข้าเลยดิเพื่อน
เอาไงจะเล่นก็เล่นเลย
เนี่ยมันเล่นงี้เรามันเสียเวลาเราวะ ให้มันรู้เลยว่าไผเป็นไผ เดี๋ยวกูระเบิดไปก่อนละกันเอาระเบิดพี่ไปกิน โอ้ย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 เมย์มึงโดนปะน่ะ โอ้มันอยู่ฝั่งนู้นเรากูปาระเบิดผิดแน่เลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหเพื่อน
โอ้ยเหี้ยยิงมันไม่ล้ม้ไม่ตัดเซ็ตกำจัดเลยอ่ะ
เฮ ยมันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างหน้าเหรอ เหี้ยทำเพื่อนกู
ฝั่งนี้
ไหนทำเพื่อนเราเหรอ
โอ้ย เนี่ยข้างหน้าเออลงรถเนี่ย
ข้างในนี้ปะวะเหมือนเสียงข้างในนี้
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่วะไม่ใช่วะ อยู่หน้ากูหน้ากู
เออ ใช่ดิข้างนอกดิ
แต่มึงจะวิ่งอ้อมกูทำไมเนี่ย
วนกับมึงอยู่ตอนเนี้ย
ให้มันวิ่งอ้อมกูอะ หมาอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย นี่กูเจอมึงแล้วไปไหนพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไปไหน
ยิงมันดิเพื่อน
ไอ้มันวนกลับไปยิงกูเออ โอเค น่าจะตัวเดียวนะครับทุกคน
กระสุนมาเล่นกระสุนที่อะไรของมันอะ
เดี๋ยวกูปั๊มยาก่อน
แรงยัง
เฮียเข้าหัวกูนะ โอเคครับหลังจากที่เราดูไม่น่าจะมีคนนะ
เสาใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเราไปเคลียร์ของเพื่อนแล้วก็ ไปดู เคลียร์ของเขาดูกันนะครับ
กระสุนเจาะเนื้อมา
ดีนะผมเอากระเป๋าใหญ่มา
มันหันหัวทะลุไป
เยี่ยมไม่น่าตายเลยเบน
มีเชือกมาป่ะมึงอะ หัวอะไรเหี้ยไม่ต้องเก็บเนี้ย
เห็นดูนี้มันเคลียร์บอสมันเก็บ
ตอนเพื่อนมันนั่งติดอยู่ข้างใน
อ๋อนี่ไงบอสมันน่าจะเก็บไปแล้วหรือเปล่าวะ
บอสแน่เนี่ย
อุ้ยมันยังไม่เคลียร์เลย มันยิงเพิ่งเสร็จแน่เลยเราก็เข้ามา
ออกเหรียญบอสเลย
เออเดี๋ยวออกเหรียญบอสพอดี เฮียไม่ต้องวิ่งไปไกลว่ะ
ออกบอสเลยเพื่อน ปืนกลับมาไอ้สัส เซฟมันเปิดหรือยังลองไปดู
นี่กระสุน4ได้อยู่นะบอสตัวนี้คุ้มอยู่นะ บอสตัวนี้คุ้มอยู่ กูว่าข้างบนของข้างบนมันก็ยังไม่ฟาร์มเนี่ยเลยวะ เก็บกระสุน4เข้า safe ก่อนครับทุกคน ปั๊มยาให้ชื่นใจก่อนละกัน ไหนพี่ขอดูดิ เองเก็บไปหมดหรือยังเนี่ย เฮ้ยยังไม่ได้ฟาร์มเลยนี่หว่า
ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
เดี๋ยวกูดูเสื้อก่อน
เพิ่งเคลียร์บอทเสร็จ
เปิดเจอซีดีนะเฮ้ย
มันเพิ่งเคลียร์บอทเสร็จ
มับ มับ สายเคเบิล
มันเพิ่งเคลียร์บอสเสร็จแน่เลยเฮีย
เออ มันเพิ่งเคลียร์เสร็จเลยแล้วเราก็เข้ามาพอดี
แล้วที่อื่นไม่มีมากันเลยเหรอ
ไหนดูดิ
ลองไปดูลิ้นชักอื่นก่อน ของมันยังไม่ได้ฟาร์มสักที่
เผื่อได้ของดีนะ ท้ายอะไรท้ายฟอร์
เผื่อจะได้ AW
แต่ไม่ใช่
AW อ่ะ
AW มัน pubg หรือเปล่า โอ้โหไม่มีอะไรเลยวะ ดูกล่องเอกสารนี้นี่รู้สึกว่าจะเกลือนะเนี่ย โอ้ยเค
ได้ยินเสียงใครวิ่ง
เฮีย ไม่ใช่ เสือได้เสือยังไม่ใช่สิงโต ดูกล่องยาดีน้องๆยาแดงมา เออพอได้ปั๊มโอ้โหแต่เรา60 กว่าโลนะกระเป๋าเราอะ
อย่าลืมยาแก้ปวด
เออชอบลืมเผื่อแม่งนั่งติ่มข้างในทำไงเนี่ย ฮัลโหล motherfucker เลยเนี่ยถ้ามันนั่งติ่มข้างในเนี่ย
โดนลูดขาสมองอีก
<laughs> เออ หัวร้อนดิ
มีตีน มีตีนหลุด
ตีนหลุดว่ะ ไอ้เหี้ยขออย่าคนเถอะ กูขอออกแบบดีๆเถอะวันเนี้ย
บอด
บอทว่ะเออ เซฟยังไม่เปิดด้วย เอ้ยเหี้ยสิงโตเบน
Oh my God!
เปิดเซฟอีกรออะไรอะ
สิงโตมาแล้ว เฮ้ยเหี้ยคุ้มแล้วตานี้ เดี๋ยวเคลียร์ของกัน มีของเยอะเหลือเกิน เกมนี้ถ้าเพื่อนเราไม่ตายเราน่าจะได้เอาของออกไปเยอะอยู่นะครับ แต่เราต้องเคลียร์ของเพื่อนออกไปด้วยโอ้โหหนักเบนซ์เหี้ยเดินไม่ออกเลย โอ้โห71 โล หนักสุดๆเพื่อน
พอแล้วมึงก็ไปฟาร์มเซฟหลัง
เออเดี๋ยวกูค้นให้มันหมดกัน ไหนๆก็ไหนๆแหละ อุ้ยแว่นตาว่ะเก็บได้อีกปะเนี่ย เออได้อยู่โอเค เปิดห้อง200,000ดีปะวะ ว่าของ
ของกูมี แค่ปืนอย่างเดียวอะ
เดี๋ยวเปิดเลยไปเลยดีกว่าเสี่ยงไปเลย เพราะว่าสิงโตออกไปแล้วมันน่าจะ
บอส
เผื่อฟุกไง
ตรงล่างไม่เหรออ่ะ
เออกูดูเฉยๆเหมือนวิ่งมาบน
เปิดเลยก็ได้เปิดแล้วมึงจะเอาออกยังไงเท่านั้นแหละ
เออเฮียเกมแบบกลั่นแกล้งกูเลยเกมเนี้ย
มึงได้ของดี
นี่มันเป็นสูตรครับต้องเปิดแจ็คเก็ตก่อนนะ มับก็ให้โอเคเป็นไง มันเป็นสูตรของผมนะ
เปิดเซฟเลย
แล้วก็มาค่อยมาเปิดเซฟ มับก็ให้ แจกัน
Oh my God!
กูว่าแล้วเฮียมันต้องมา
สวยอยู่ เอาเรื่องว่าตาเนี้ยออกเป็นล้าน
เฮีย ออกได้ก็แจ่มอ่ะออกไม่ได้ก็หัวรอดอ่ะเกมเนี้ย
เรื่องออกเป็นล้านว่าตาเนี้ย
ถ้าออกไม่ได้นี่หัวร้อนเลยเนี่ยเพื่อน
หลังก็ยังไม่ได้เปิดด้วย
เดี๋ยวดูเซฟหลังนี้เฮีย ดูดิมึงจะแจกกูลูกเซฟหรือเปล่าเกมนี้
สิงโตมาให้มันอีกตาดิ
นะโม
สิงโตมาให้มันอีกอัน
นะโมโอ้โหไอ้เฮียม่วง เฮียม่วงม่วงทั้งแถบเลยอ่ะ
เอาสิงโตมาแล้วก็ให้มันลงไปแตกตรงหน้าหอ
ไอ้เฮียกูออกไอ้ดีแต่เพื่อนเฮียเกมเนี่ย ดูดีเดินไม่ออกเลยทุกคน โอเคเราออกแบบสบายใจดีกว่า
ระวังสไน
ดูดีแล้วออกเข้าเลยทุกคนเกมนี้
น่าจะ
โอเคครับทุกคน1,800,000นะทุกคนโอ้โหเอาเรื่องว่ะล้านแรกของเรามาแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยแล้วกันครับผมเจอกัน EP หน้าแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
เอ้ยเหี้ยเหยียดแม่